อ่ะครั้งที่แล้วเนี่ยเราเล่นอ่ะ Be a Tornado ไปใช่ไหมครั้งนี้เราเล่น Be a Snake บ้างจำลองการเป็นงูนะครับซึ่งมาดูกันว่าใครจะเป็นที่หนึ่งในเกมนี้อ่า
ชีวิตแกก็เป็นงูแล้วไม่ใช่เหรอเจ้าต่อตอร์ปิโดเท่าหัวงูนั่นแหละ
ไม่ใช่ละ
ดูดูดูไอ้นี่ไม่เหมือนไอ้นี่เหมือนใช่ไอ้ไอ้
อะไรเอาอะไรมาพูด
โอ้ยเหมือนกว่าเหมือนกว่า
เขียวเนี่ยหัวงู
คนคนดูไม่ไม่จริงนะคนดูไม่ไม่
ไอ้หัวงูไอ้หัว
เท่าหัว
งู
ไม่จริงครับมันเป็นแค่มุกมันเป็น
งูเท่าหัวง
ไอ้เจ้า
ู
แค่มุก
หัว
ไปแล้วไปแล้ว
มันเป็นแค่มุกนะคนดู
ไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วเร็วไปเร็วไปเร็วเร็ว
เป็นมุกนะ
ว่าเสร็จแล้ววิ่งหนีเร็วว่าเสร็จแล้ววิ่งหนี
โอ้ไอพวกนี้
ไอ้รถหัวงูไอ้รถหัวงู
อุ้ย เริ่มเลเวลหนึ่งเอาแล้ว
เลื้อยเลื้อยก่อนเลื้อยก่อน
มันต้องกินอะไรอุ้ย
อย่าให้เจอนะแกนนี่มันจะเคี้ยวให้
ฉันเจองูตัวเบลเลอร์เลย
ไหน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 
โหโห
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลื้อยเลื้อย
มานี่แกนนี่
กินหนูกินหนู
มานี่เลย นี่มานี่หายไปแล้วครึ่งตัว
กินกระรอกไอ้กระรอกกินไม่ได้ กินนกก่อนกินนกงูกินนก
เจ้าต่อเจ้าต่อมาดูแกนนี่ดิตัวแกนนี่มันเหลือแค่เนี้ย
ฮะ ไหนอะพวกแกอยู่ไหนกันน่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้เจ้าหมีไอ้เจ้าหมี
กินหนู
นี่ไง เลื้อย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 
พวกแกอยู่ไหนกันเนี่ยฉันกินนกอยู่เนี่ย
เลื้อยเลื้อยเลื้อยไอ้
ไม่บอกหรอกหมกยาหมียาโอ้ยหมี
รวมร่างกันไหมบอดี้เออฮะ ขาขาดบอดี้หางขาดเลยหัวเลื้อยหางขาด
หมี หมี ให้เกียรติกันหน่อยนี่งูนะไม่ใช่หางจิ้งจกดูได้เหลืออยู่แค่เนี้ย
อะไร ให้ ให้เกียรติแกเต็มที่เลยให้ความเกียรติ
ฉันกินนกแล้ววืบนี่ เฮ้ยใครอ่ะตัวขาวดำไม่ใช่เจ้าหมีแน่นอนเป็นที่หนึ่งตอนนี้ เฮ้ยมันเขมือบตัวเขียวไปแล้วโห ไม่นะเฮ้ยเจ้าหมีฉันเจอแกอยู่ข้างหน้าเห็นว่าฉันตัวเขียว
ไหนอยู่ไหนโอ้เจ้าต่อตอร์ปิโด
แก ว่า
งับอ้าวขอโทษ
ไม่เป็นไรฉันกดแก้แค้นได้ เรียบร้อย ไปซะเจ้าหมีเลเวลหนึ่งไปซะตุ้ม
ไอ้ฉันจะกินแก
ใครให้กินฉันน่ะ
จะได้การกัดกัดแกให้ตายให้หมดเลยเดี๋ยวก่อน
นี่นี่เจ้าหมีเจ้าหมี
อะไรฮะ
แกกดที่ skin น่ะมันเปลี่ยน skin ได้อ่ะอ้าว skin ยังไม่มีเหรอ
ไหนจะกินเหรอ
อ๋อยังไม่มี
ไม่เห็นมีเลยเจ้าต่อตอร์ปิโดตบตบตบ
หรือว่ามันต้องมาสุ่มก่อนมันถึงจะเปลี่ยน skin ได้อ่ะสุ่มอันนึง
ใช่ใช่ต้องสุ่ม
เฮ้บมาทำมาสุ่มกันมาถึงก็สุ่มเลยอ้าวเป็นงูสีน้ำตาลน่ะ
โอ้โหเซ็งเลยอ่ะงูสีน้ำตาล
ลองเปลี่ยน skin มา
โอ้ต้องกินเพื่อนมันถึงจะได้กะโหลกเจ้าต่อตอร์ปิโด
อ๋อแล้วกระโหลกมาเปิดไข่เนี่ยนะ
ใช่แล้ว skin มันมีคูณด้วยมั้งเนี่ย
อ๋อโอเคเดี๋ยวลองดู
โอ้เข้าใจแล้ว
มา กินกบอ๋อกบกินไม่ได้ต้องกินเอ่อตัวเลเวลหนึ่งก่อนเป็นหนูนะครับพอเลเวลสองก็กินนกได้เลยนี่ระบบเกมมันอย่างนี้กินกระต่ายไม่ได้กระต่ายร้อยยี่สิบแปดแล้วคราวนี้เนี่ยเขาจะมีถ้ำให้มุดด้วยอ่ะเดี๋ยวลองดูมุดถ้ำนี่อุ้ยสีกลมกลืนมากสามารถเนียนนะครับ ทะลุมาอีกฟากหนึ่งแล้วจะเห็นงูเขียวอยู่ข้างบนเฮ้ยตัวงูใหญ่มันไล่พวกเรา อ๋อไอตัวที่อยู่ข้างล่างก็คือใครมุดอยู่อะ ใครอะ
ไม่บอก ไม่บอกหรอก
เห็นแล้ว
มานี่มาไอ้เจ้างูเขียวหางแหบมานี่ขอเคี้ยวหน่อย
คูบอดี้ เดี๋ยว นี่มันฉัน
ขอกินหน่อย ขอกินหน่อย ขอคำเดียวขอคำเดียว
แกนนี่ แกนนี่อะไรล่ะ
ขอคำเดียว ขอคำเดียวนี่
เจ้าหมีมันเรียกแกนนี่อ่ะ
ไอ้มาแล้วมีเลื้อยมีเลื้อยมีเลื้อยกัดหางเลย
เจ้าหมีกินมัน
ไหนไหนไหนมันอยู่ไหนเดี๋ยวฉันจะกินมันเองจะต่อตะปิโด
นี่กินหาง กินหาง
วายอันนี้ได้
กิน
มาเลยนี่แน่
จริงกินดิ มีโล่
ว้า
แกตาย
มีโล่อ่ะ
ย
แน่
มีโล่
ว้าย
ไม่เจ้าหมี
มีโล่
ว้ายไม่เอามีแล้ว
เฮ
เจ้าหมี
มีเลื้อยมีแล้วไม่เอา
้
อย่ามายุ่งกับหมีไหน
ดี ฉันเหลือหางอ่ะเอ้ยฉันไม่มีหางอ่ะ
ไอ้ไม่มีหางเหรอนี่ฉันยังมีหางอยู่
วายโทษนะนั่นงูหรือหางจิ้งจกอ่ะ
เออ ถ้าฉันเติม วี ไอ พี เหรอก็กินได้โซนนี้เลยอะดิโอเคขอลองดู เอ๊บ V
โอ้ยหลูไอ้ วี ไอ พี ไอ้ทุกงานเลยไอ้หลู
วี ไอ พีตลอด
โอ
อย่าอย่าเห็นนะแกนี่จะมา
้
เอ๊
ไอ้หลูไอ้หลู
แก แกโดนฉันกิน
เรียบร้อย
ไอ้หลูกินสบายนะแกเนี่ย
แน่เจะครูบอดี
เฮ้ยตอนนี้ทุก้คนฉันอยู่โซน
ไปแล ว
วี ไอ พี แล้วก็กินกระรอกกินกระต่ายได้หมดเลยเนี่ย โอ
โอ้ไอ้หลูไอ้หลูเดี๋ยวก่อน
้ เฮ้ยมีไก่ยักษ์ด้วยไก่ยักษ์เท่าไหร่อ่ะโอ้ไก่ยักษ์หนึ่งพัน นี่อ่ะเรากินให้ได้หนึ่งพันก่อนนะครับถึงจะกินไก่ยักษ์ได้โอเคหนึ่งพันแล้วกินไก่ยักษ์ กินเลยกระตากกระตากกระตาก
เอาเข้าไปด้วยคนดิ
แกอยู่รอบนอกไป ฉันคืองูวี
โอ้ไอ้หลู
ไอพี เจ้าหมีตัวใหญ่จะเขมือบแกด้านหลัง
ไอ้ ไอ้แบ่งชนชั้น
แกเห็นปะ
ไม่มาเขมือบดิถ้ามันกล้ามาเขมือบก็เขมือบเลยไม่กลัวหรอก
เนี่ย มัน มันจะกินแกแล้วเห็นไหมน่ะ
มาดิมากินเลยมาเลยคิดว่าฉันกลัวเหรอฮะ
เราสู้มันไม่ไหวจะต่อทอร์ปิโดแกจะร่วมกับฉันไหมฉันจะให้แกแกกินฉันแล้วฉันแล้วแกก็ไปกินมันอีกทีเอาเปล่า
ไม่เอาอ่ะ
เอาเอา
<laughs> เอาหลบเข้าโชน วี ไอ พี เฉยเลย
อ๋อแต่ถ้า
ทำไมบอดี้
อย่าหมีอย่าอย่าทำเขาว้ายแงบหางทำไม หมีแค่นี้ก็เหมือนจิ้งจกพอแล้ว
เอ้ามันกดชิปได้เหรอ นี่กดชิปแล้วก็จะ speed อ๋อโอเค แล้วถ้าเกิดเราอยู่กับสายฟ้าล่ะมันจะ speed ขึ้นปะ อันนี้
ดูสายฟ้ามันจะ speed ขึ้น
โอ
เก็บโล่ได้ด้วยนะเจ้าต่อตอร์ปิโดสีฟ้าฟ้า
้ มีโล่ด้วยใช่ไหม
ใช่ฟ้าฟ้าวาวๆอ่ะโล่
อ๋ออันนี้มุดได้มุดลงไปข้างล่าง เฮ้ยลงมาใต้ดิน อุ้ยสุดยอด เฮ้ยช่วยด้วยมีตัวตามฉันมาเหมือนฉันเลยเนี่ยมันจะเขมือบฉันข้างล่างใต้ดินน่ะ อ๋อรู้แล้ว ฉันใช้โล่ดีกว่า ยี่สิบเก้า เร็ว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  เรียบร้อยมันเขมือบหางฉันไปอะแต่ฉันมีโล่อยู่ โอเค โอ้มันกินหางฉันไปดังครืบเลยเนี่ยไอ้เจ้างูตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย ขอจดไว้ก่อนคัดสิบสามสิบสอง ได้เดี๋ยวเจอกัน ไม่ได้ละ
ไอ้ เจ้าคู่บอดีระวัง
แอน
ขึ้นไปละ
มันนะตัวมันใหญ่มากเล
นี่ อย่า
ย
อย่า
มาให้ยายกินหางฉันหน่อยไหม
อย่า ไม่รวมเว้ย
อุ้ยตัวใหญ่สองตัวอยู่กับฉันหมดเลย ดูแล้วมันกินฉันไม่ได้เพราะฉันมีโล่ไม่ต้องมารวมกับฉันเสียใจด้วยระวังนะทุกคน
แอนนี
แง่เรียบร้อยฮ่าฮ่าฮ่า
่โอ้ย เพิ่งโดนหมีแง้มหางไปมาโดน
ไอ พอแล้วฉันพอใจแยะจะต่อตอร์ปิโดนี่แกเป็นอมตะเหรอ
ใช่ตัวใหญ่อยู่ข้างบนเห็นไหมมันไล่แกอยู่นั่นน่ะ
ว้ายช่วยยายช่วยยายชูมันไม่ได้ยายไม่มีบาเลีย
หนี หนีจุกจุกหนีแล้ว
นี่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 ไปแล้วจ้า
อย่างนี้ต้องไปฟาร์มก่อนแล้วทุกคนโล่เราโอ้โล่เรามีสามนาทีหรือว่าเราจะคูณสองนี่ถ้าคูณสองเท่าไหร่สามสิบแปด Robux มันจะคูณใช่ไหมเฮ้บ โอเคเรียบร้อยคูณไปแล้วแล้วร้านค้า ร้านค้าสามารถเปลี่ยนสีได้อืม โอเค
อยากเข้าไปด้วยอ่ะ
ฮะนี่แกเปลี่ยนสีแล้วเหรอ
ขอเข้าไปหน่อยยังตัวเดิมเลย
เอาเหรอทำไมมี
เข้าไปหน่อย
<laughs> เติมก่อนไหมก่อนจะเข้าไปอ่ะ เนี่ย
โอ้โหระบบเติมอีกแล้วอ่ะ
อะไรเนี่ยแกเปลี่ยนลายอ่ะแต่ทุกคนไม่ต้องทุกคนไม่ต้องเติมนะ
อย่า เห็นนะว่าเลื้อยตามมาแกนี่เห็นนะ
ขอเข้าไปด้วย
ฉันไม่ได้ตามแกฉันหน่อย
อ่ะเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยน skin ดีกว่าอ๋อมันจะมีนี่สามร้อยสิบแปด Robux นะครับเปิดได้สามเอ้ยสิบตัว นี่อ่ะพร้อมไข่ไซเบอร์ สิบตัว เวิบ มา ฮึบเฮ้ย เดี๋ยว ได้ตัวหายากสุดนีออนเหรอ สองเปอร์เซ็นต์ จริงไหมเนี่ย ไหนนี่เป็นนีออนโอ้โหสีเป็นนีออนเลยนี่ใครอ่ะ เฮ้ย กินหางเรียบร้อย เดี๋ยว <laughs> มีคนมีคนมาดู โดนกินหางไว้อย่าอย่าอย่ามาซ่าแถวนี้ฉันเก่งสุดเพราะฉันเป็นงูใหญ่อยู่ข้างบนสุดโอ้โห ไม่มีใครปราบฉันได้ข้างล่างงูเขียวเต็มเลย มาเดี๋ยวจะกินให้เหลือแบบเหลือแต่หัวให้หมดเลย นี่
อย่าอย่าไปทางนู้นมันกว่าจะได้ขนาดนี้มันเหนื่อยนะ
เรียบร้อยดิดู <laughs> โอ้
อย่าอย่าอย่านี่ฉันเองฉันเพื่อนแกไงเฮ้ย
ดี ใครเพื่อนแก
อย่า อย่าไม่อยู่แล้วจ้าลงหลุมแล้ว
เฮ้ยนี่นี่ใครอ่ะ นี่ใครอ่ะ
ยายเองยายเองจะกินเอง
กินหาง อุ้ยเดี๋ยว เฮ้ยใครขโมยหางฉันเนี่ย เดชเจ้าหมี เราพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ ยาไม่ต้องมาซื้อบ้าเหรอเป็นหมีมาซื้ออะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่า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 ทำหนู
เฮ้ยเจอเจอเจอนี่เรียบร้อยกินหางไป
อย่า โอ้ย
แล้วข้างหลังก็ตามมาอีกโอ้โห ชุลมุนมาก
โอ้ย เอาตรงๆนะกลายเป็นงูพิการแล้วเนี่ย
ฉีก ฉีกฉีกฉีกทางมาทางนี้ฉีกทางมาทางนี้ กดวิ่งก่อนกดวิ่งก่อนปึ๊บวิ่งได้แล้วครับอันนี้
ใจ ครูบอดี้จ๋า
ไอ อย่าแกนี่โอ้
ว้ายกระเบือว้ายแกเสร็จฉันแน
ย โอ้ย อ่ย่าแกนี่
เฮ้ยอย่ารอดเลยอย่าหวังว่าจะรอด
โอ้ย ฉันเป็นงูฉันไม่ใช่แหนมประยนโอ้ย
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วเจ้าหมีกินหางมันได้ปะอุ้ย เนี่ยแล้วเล่นสวมบทบาทด้วยนะ ไม่เล่นเป็นหมี สวมบทบาท
โอ้ จะกินหางเหรอ
แกกินไม่เลือกเลยนะเจ้าหมีบ้าปะเนี่ย
ยอดตัวก็ด้วยอยากเหลือแต่หัวใช่ไหม
บ้าบอสุดๆไปละ กดกดชิปวิ่ง
ฉันไม่กินให้แกตายหรอกผมบอกไว้ก่อนฉันจะกินให้แกเหลือแต่หัวแล้วฉันก็จะไปกินคนอื่น
เดี๋ยวแกก็เจอนิวเคลียร์ เงียบพอบอกนิวเคลียร์ดิเงียบ
เดี๋ยวพุ่งกินก่อนหนึ่งเล็งก่อน
เลงอะไรเล่าฮะ โอ้ย
ว้ายเหลือแต่หัวแล้วเหลือแต่หัว เหลือแต่หัว
โอ้ยงูอะไรเหลือแต่หัว
เฮ้ยงูเหลือแต่หัว เฮ้ยงู งูหัวแหลม
อุ้ยเจอข้างบนพอดี
วาย วาย
แล้วมันงูหรือตัวอะไรอ่ะงูหรือกบอ่ะกบไม่มีขา
เออ ไม่มันเหมือนแบบแหนมตุ้มจิ๋วดอนเมืองอะ
อ๋อพวกแกพูดอย่างนี้ใช่ปะได้
บูลลี่มันบูลลี่มัน
พูดอย่างนี้ได้
เงียบ นี่เลยกินเหลือแต่หัว
ไอ้ไอ้พูดเล่นพูดเล่น
เหลือแต่
อย่า
กินมันกิน
หัว
ฉันไม่เกี่ยวนะจะต่อตอร์ปิโดแกทำอะไรกับฉันเนี่ยฮะ
มันเร็วๆกินมัน ทำไมแกทำอย่างเงี้ย
กินฉันทันปะเถอะกินฉันทันปะเถอะ
กินมัน
อย่านะโว้ย
เลือดก็อืดมากเลยเนี่ย
นี่เลย
ไปให้หมดไป
อย่า
ว้
เจ้างู
ไม่เอาไม่
า
ไป
เอาอ่ะ
ลาก่อน
ไอ้
<laughs> ในที่สุด ฉันก็เป็นราชาแห่งงูแห่งเซิร์ฟนี้ เพราะทุกคนโดนนิวเคลียร์กันหมด ว้า
ไอ้ขี้โม
โอ้ มาจากไหน
อยู่ไหน
ไหนไหนตัวพูดอยู่ไหน
อยู่ไหนฮะอยู่ไหน
ไหนดูนี่เก่าเหลือเกินไหนไหน
อยู่ไหนฮะ
ไหนไหนอยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างบนอ่ะบนสุดอ่ะ
ฮะอยู่ไหน วันสุดไหน
เนี่ยขึ้นมาบน
อ๋อเจอตัวแล้วเจอตัวแล้วข้าวเหรอฮะ
ขึ้นยังไงเนี่ย
ข้าว นี่เลื้อยเลื้อยขึ้นบ้านก่อน อยู่ไหนฮะ
ไหนไหนไหนตัวที่พูดไหน
เอาไว้
โอ้โห
ฮะ เอาไป
งูตัวจิ๋ว
อะไร แค่นี้ใช้นิวเคลียร์เหรอฮะ นี่เนี่ยเลื้อยเข้าปากเลย
เอา อ่ะ
เดี๋ยวก่อน
ดีอีกตัวนี่อะไรเนี่ย อะไรอีกตัวเนี่ย โอเคทุกคนก็จบแล้วนะครับกับ
ท้องร่วงนี่
คลิปงูนะครับสนุกกันอ่ะ
เฮ้ยแกท้องร่วงตาย นั่นไงท้องร่วงตาย